ทินังเปตานังอุปกัปปติ
งานครับกินข้าวสลากวัดทุ่งเสลี่ยมครับผม
อิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรตุสังกปาจันโท
บรรยากาศภายในวิหารครับ
ปนารโสยถามณิโชติรโสยถา วิวาชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตระ โยสุขีติกายุโกภวะภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภารังอากาสิเม อากาสิเม ยาติเมตาสขะจะเมเปตานังทาคินัง ชาภุเปกตมโนสรังนาหิรุนังวาโก วายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามาทายเอวัง ติยาตโยหยันจะโค ทากินาทินาสังฆามิสุปฏิติตัง คาราตังหิตายาสถานะโสอุปกาปฏิโสยาติธัมโมจะ ยันนิทาสิโตเปตานาภุชาจักตาปุราราภรัญจาภิโกนมโนปฏินัง อิปุญญังปัสสุตังอนาป
งานบุญครับกินข้าวสลากครับ วัดทุ่งเสลี่ยมครับ
กันเตียภวตุสัพพมังคลังลาคัน สัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
อิทังทานากัมมังนิพพานาปัจจโย
งานกินข้าวสลากครับวัดทุ่งเสลี่ยมครับพระสงฆ์กำลังทำพิธีครับ
ศีลกัมมังนิพพานาปัจจโยโหนตุโนนิจังอิทังภาวนากัมมังนิพพานาปัจจโยโหนตุโนนิจังยังยังกินจิกุศลังกัมมังกตปังสัพเพหิกตปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุปุนโตเยเทวาอาสามิงทาเน เอคาตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปาริหารันตุมาตาปิตาโลสุขีตาโหนตุทุกขาปามุญจันตุสัพเพยาตากาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุญจันตุสัพเพอายาตากาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุญจันตุสัพเพปิศาจาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาจาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุญจันตุสัพเพ อัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัจจยาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุญจันตุสัพพะสัมปติโยสามิสันตุโว
ทำพิธีครับกินข้าวสลากวัดทุ่งเสลี่ยมครับพระสงฆ์กำลังทำพิธีนะครับ อันนี้แจกเส้นให้พระสงฆ์นะครับ
ไหว้พระ
แต่ละวัด
วันทามิพุทธังสัพพังเมโทสังฆมาทะเมพันเตวันทามิธัมมังสัพพังเมโทสังฆมาทะเมพันเตวัน มิสังฆังสัพพังเมโทสังฆมาทะเมพันเตวันทามิ ลูอุปัชฌายาจาริเยสัพพังเมโทสังฆมาเมปันเตวันทามิกัมมัฏฐานังสัพพังเมโทสัง มาทะเมปันเตวันทามิอาราเมทาสีมายังสัพพังเมโทสังฆมาทะ ปันเตวันทามิเจติยังสัพพังปัฏฐาเนสุปฏิทิตาสรีละธาตุ มหาโพธิพุทธ
ทำพิธีครับงานกินข้าวสลากวัดทุ่งเสลี่ยมครับ
รูปังสักการังสัทธานาคาโลเกเทวาเกภุมมาโลเกสัมโพธิเปรังกาทิเปสาทาธาตุโยเกสาธาตุโย อันตาธาตุโยเจติยังคันธโกติจตุระติสาเทธัมมขันเทสัพเพสัมปทาเจติยังอาหังวันทามิสัพพโส สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขังพะลัง
ทำพิธีครับงานกินข้าวสลากครับ
เรียบร้อยพลพลในการ
วัดทุ่งเสลี่ยมครับ
เทศสลากพัดเนาะก่อนเดี๋ยวทุกเจ้าพระสงฆ์เพิ่นจะได้ประจำที่
บรรยากาศครับอยู่ที่
ศรัทธาเขาก็ใจเย็นๆเนาะจะไปฟังก็ไปจุดเพื่อต้องหาเส้นนึกมันพระก่อน สำหรับท่านที่อยู่เข้ามีโรงทานอยู่ที่หน้าศาลาขวามือลงไปเนาะถ้าจะประมดเพื่อ ก็กินข้าวก่อนได้
บรรยากาศครับงานกินข้าวสลากครับวัดทุ่งเสลี่ยมครับกำลัง ทำพิธีครับผม กำลังทำพิธีครับ บรรยากาศครับอยู่ที่วัดนะครับ บรรยากาศครับอยู่ที่วัดทุ่งเสลี่ยมครับงานกินข้าวสลากนะครับ
อ่าทำส้นอยู่หน้า หน้าห้องลิเกที่ดนตรีเนี่ยของ อ่าคณะของพ่อกำนันอ่าเจริญพร ส่วนข้าวกล่องของโยมจากกรุงเทพลงศาลาไปอยู่ขวามือ นะก็ไป หาได้รับประทาน
บรรยากาศนะครับ งานกินข้าวสลาก วัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ บรรยากาศรอบๆงานนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง ก๋วยสลากหลวงนะครับ ก๋วยสลากหลวงครับผมแล้วนี่ก๋วยสลากหลวงครับ งานกินข้าวสลากครับประเพณีครับปีหนึ่งมีเท่านึงครับ ทำบุญให้ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ ทำบุญให้ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับขณะนี้พระสงฆ์ก็ทำพิธีเสร็จแล้วก็สิออกมานั่งโต๊ะนะครับ ญาติโยมก็สิได้ถวายก๋วยสลากนะครับ ญาติโยมก็ได้ถวายก๋วยสลากนะครับ พระสงฆ์กำลังลงมาจากศาลานะครับ มาทำพิธีนะครับ
ไอ้เต็กหมอนแน่นแต่งไล่กระสนมึงอะ
บรรยากาศครับอยู่ที่วัดทุ่งเสลี่ยมครับ กำลังคึกคืนกำลังสนุกสนานครับ <coughs> เอาด้านนี้ก็เป็นโรงทานครับก็ยังแจกเรื่อยๆครับโรงทานครับโรงทาน เดินทางมาจากกทมนะครับ อนุโมทนาบุญนำผู้ใจบุญนำกันแล้วกันนะครับ บรรยากาศนะครับ สายบุญกำลังเดินทางลงออกจากลงมาจากวิหารนะครับ สายบุญขณะนี้เดินทางออกจากวิหารนะครับ บรรยากาศ รอบๆงานนะครับ วัด ทุ่งเสลี่ยมนะครับ งานกินข้าวสลากนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีมีความสุขครับผม